สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ KALUN Channel ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง พริกสดค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซีอิ๊วดำหวานค่ะ กระเทียม รากผักชี น้ำต้มสุก พักให้เย็นนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำส้มสายชูก็สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวสดแทนก็ได้นะคะ ผักชีค่ะ เพื่อแต่งหน้าค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ครกตำเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ เทพริกลงไปค่ะ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ
อ๋อถ้ามันไม่พอดีกันก็สามารถหักได้
ใช่ อันนี้คือรากผักชีแช่แข็ง หลังจากที่เราใส่กระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีลงไปนะคะ เราก็จะทำการปั่นเลยค่ะ เปิดดูนะคะ ยังไม่ละเอียดพอก็ปั่นต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ พอหยาบๆนะคะ ก็พอแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไปใส่น้ำตาลทรายต่อเลยค่ะ สูตรนี้ใส่เต้าเจี้ยวก็ได้นะคะ ถ้ามีนะคะ วันนี้ไม่มีเต้าเจี้ยวเราก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ แต่งสีนะคะ สีจะได้คล้ำๆ แล้วก็น่ากินเวลาเสิร์ฟนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เราใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราปั่นแล้วมันจะกระเด็นใส่หนังหน้าของเรานะคะ
นางหน้า
น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เครื่องปั่นเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราใส่ของแห้งไปเลยมันจะฝืด ปั่นไม่สะดวกค่ะ เราต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่หมดทีเดียวเลย
ใช่ เราต้องถ้ามันใช่ถ้ามันข้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อน
กะเอาใช่ไหมฮะ
ถ้ามันปั่นยากๆฝืดๆหน่อยเราก็สามารถเติมของเหลวลงไปเรื่อยๆไง แค่นี้ค่ะ พอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาดึงไส้เนี่ยตัวปั่นเนี่ยออก เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะใส่ลงไปหมดเลยแทนน้ำปลานะคะ เพราะว่าซีอิ๊วขาวเนี่ยจะมีความหอมกว่าน้ำปลานะคะ น้ำปลาจะมีกลิ่นฟุ้งกระจายเลยค่ะ ไม่ชอบค่ะ ถ้าใครชอบน้ำปลาก็สามารถใช้ได้เลยนะคะประมาณนี้
แต่ส่วนมากเขาจะใช้น้ำปลาไหมครับ
ใช่ น้ำปลา แต่สูตรดิฉันคือใส่นี่นะคะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมจะรสอลังการเลยค่ะแซ่บเวอร์นะคะ บอกไว้เลย สูตรใครก็สูตรใครนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมรสกันค่ะ ความเปรี้ยวยังไม่ได้นะคะ เติมนิดหน่อย
อร่อยไหมครับ
ก็อร่อยค่ะแต่ชอบรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็เค็มอีกนิดนึงนะคะก็เติมตามใจชอบเลยนะคะอันนี้ก็จะใส่น้ำส้มไปนิดนึงน้ำส้มเนี่ยจะเข้ากันมากเลยนะคะกับข้าวมันไก่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะบอกสูตรอีกทีนึงนะครับใต้คลิปนะครับผม
เติมไปอีกนิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมไปอีกนิดนึงนะคะแบบนี้นี่มันจะได้น้ำมันจะได้เพิ่มน้ำด้วยน้ำจิ้มของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ขอใส่ผงนัวนิดนึงนะคะปกติไม่ใส่นะคะแต่วันนี้ชอบก็เลยใส่นิดนึงนะคะขอเป็นแถมไปนิดนึงนะคะประมาณนิดนึงค่ะแค่นี้เองเพิ่มรสแซ่บนัวลงไปในน้ำจิ้มของเรานะคะชิมรสอีกรอบค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะหลังจากนี้เราก็จะไปจัดใส่ถ้วยนะคะถ้วยเล็กๆถ้วยน้ำจิ้มของเราเพื่อเสิร์ฟคู่กับข้าวมันไก่ของเราต่อไปค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเราตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากชมคลิปถัดไปของเราด้วยค่ะไม่ว่าจะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ